นิทานเรื่อง รักของพี่ การละครั้งหนึ่ง มีสองพี่น้องชื่อน้ำ เธอเป็นหญิงสาววัยสิบห้าปี กับน้องชายของเธอวัยสิบขวบชื่อนนท์ น้ำเป็นพี่สาวที่รักน้องชายมาก แม้เธอจะถูกนนท์กลั่นแกล้งอยู่บ่อยๆตามประสาเด็ก แต่น้ำก็ให้อภัยและไม่เคยถือโทษโกรธน้องเลย ส่วนนนท์มีนิสัยเอาแต่ใจ เขาเป็นคนพูดเก่ง ขี้อ้อน และด้วยความที่เป็นลูกคนสุดท้อง จึงทำให้พ่อกับแม่คอยดูแลเอาใจใส่เขาเป็นพิเศษ เช้าวันหนึ่ง ขณะที่น้ำกำลังนั่งซักผ้าอยู่นั้น นนท์ก็เล่นซนปาของมาโดนจานกับแก้วจนแตกกระจายเต็มพื้น นนท์ ทำไมมาปาของแถวนี้ล่ะ ถอยออกไปก่อนเลย เดี๋ยวก็เหยียบโดนเศษแก้วหรอก ทำไมพี่ต้องดุผมด้วยล่ะพี่น้ำ ก็ผมไม่ได้ตั้งใจนี่ พี่ไม่ได้ดุ แต่พี่เป็นห่วงไม่อยากให้เข้ามาใกล้ สักพัก นางนวลแม่ของสองพี่น้องก็เดินเข้ามา เสียงดังเอะอะโวยวายอะไรกัน เมื่อกี้แม่ได้ยินเสียงเหมือนแก้วแตกเลย ตายแล้ว ทำไมจานกับแก้วมันแตกเยอะขนาดนี้เนี่ย ใครทำแตก แม่ครับ ผมไม่ได้ตั้งใจ ผมปาของไล่นกมันจะมากินของบนโต๊ะอะ แต่ว่าผมปาโดนจานกับแก้วจนแตกเองครับ แต่พี่น้ำเขาก็มาดุผมจนผมกลัวไปหมดเลย ผมแค่อยากจะมาช่วยพี่น้ำเก็บเศษแก้วครับแม่ ผมกลัวพี่น้ำเหยียบเศษแก้วแตกอะครับ นนท์เข้ามาซบแม่แล้วทำหน้าตารู้สึกผิด นางนวลปลอบใจลูกชายแล้วหันไปดุน้ำว่าทำไมต้องดุน้องด้วย แล้วสั่งให้น้ำรีบเก็บเศษจานกับแก้วที่แตกเอาไปทิ้งให้หมดทันที จากนั้น นางนวลก็พาลูกชายเดินออกไป น้ำจึงค่อยๆเก็บเศษจานและแก้วที่แตกอย่างระมัดระวัง และปัดกวาดทำความสะอาดจนแน่ใจว่าปลอดภัย ลึกๆในใจของน้ำเองก็รู้สึกน้อยใจพ่อ แม่และน้องชายอยู่ไม่น้อย เธอมักจะโดนสามคนนั้นตำหนิอยู่เสมอ แม้เธอจะไม่ได้ทำอะไรผิดเลยก็ตาม น้ำถูกพ่อกับแม่สอนมาตลอดว่า ให้รักและดูแลน้องชายให้มากๆ เพราะเขาเกิดมามีร่างกายที่อ่อนแอ ป่วยง่าย และมักถูกเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งบ่อยๆ ทำให้น้ำเองก็รู้สึกสงสารนนท์และอยากจะดูแลปกป้องน้องชายให้ดีที่สุด ห้าปีต่อมา น้ำโตเป็นสาววัยยี่สิบปี ส่วนนนท์ก็โตเป็นหนุ่มน้อยวัยสิบห้าปี น้ำช่วยพ่อกับแม่ทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว และส่งน้องชายเรียนหนังสือ ส่วนนนท์ก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนัก เขายังคงเป็นคนเอาแต่ใจและใช้ชีวิตสุขสบายไปวันๆ อยู่มาวันหนึ่ง นายเขียวกับนางนวลขับรถไปขายของอยู่ที่จังหวัดใกล้เคียงตั้งแต่เช้า และบอกให้สองพี่น้องอยู่ที่บ้าน น้ำทำงานบ้านตามปกติ และคอยเตรียมข้าวปลาอาหารไว้รอพ่อกับแม่กลับมาตอนเย็น ส่วนนนท์ก็นั่งเล่นอยู่ในบ้านเหมือนเช่นทุกครั้ง พอตกเย็น นายเขียวกับนางนวลก็ยังไม่กลับมา ทำให้น้ำรู้สึกกังวลและติดต่อพ่อกับแม่ไม่ได้ เธอรอจนมืดค่ำพวกเขาก็ยังไม่กลับมา จนสักพัก มีชาวบ้านมาบอกกับน้ำและนนท์ว่า พ่อแม่ของพวกเขารถคว่ำไม่ไกลจากหมู่บ้าน ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ รีบพาไปส่งโรงพยาบาลแต่ก็ไม่ทัน พวกเขาเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ ทั้งสองพี่น้องรู้สึกเสียใจอย่างมาก โดยเฉพาะนนท์ที่คุมสติตัวเองไม่อยู่ จนพี่สาวต้องมากอดเขาเอาไว้ และคอยอยู่ดูแลนนท์ตลอดเวลา หลังจากที่พ่อกับแม่จากไป น้ำกับนนท์ก็ต้องใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันสองพี่น้อง โดยมีน้ำเป็นหัวหน้าครอบครัว คอยดูแลนนท์แทนพ่อและแม่ และเธอยังทำงานหนักกว่าเดิม เพื่อหาเงินส่งน้องชายเรียนให้จบ ส่วนนนท์ก็เริ่มเปลี่ยนไปนับตั้งแต่สูญเสียพ่อกับแม่ เขาเริ่มออกจากบ้านบ่อยขึ้น ไปคบหากับเพื่อนกลุ่มหนึ่งแล้วพากันโดดเรียน ไม่ตั้งใจเรียนหนังสือเหมือนเมื่อก่อน จนครูที่โรงเรียนต้องมาตามหานนท์ถึงที่บ้าน และเล่าปัญหาที่เกิดขึ้นให้น้ำฟัง น้ำรู้สึกหนักใจกับพฤติกรรมของน้องชาย เธอทำได้แค่ขอโทษคุณครูและรับปากว่าจะพูดคุยและดูแลน้องชายให้มากกว่านี้ ค่ำวันหนึ่ง นนท์กลับมาถึงบ้าน น้ำที่นั่งรอน้องชายอยู่จึงเรียกเข้ามาคุยด้วย นนท์ ทำไมวันนี้กลับดึกอีกแล้วล่ะ พี่เป็นห่วงนะ มีอะไรทำไมไม่คุยกับพี่ ผมก็กลับดึกเป็นปกติอยู่แล้ว พี่ยังไม่ชินอีกเหรอ พี่ไม่ต้องมาวุ่นวายมากได้ไหม พี่ไม่ใช่แม่ผมนะ นนท์ ครูที่โรงเรียนบอกว่านนท์โดดเรียนหลายครั้งแล้ว ผลการเรียนก็แย่ลง ทำไมทำแบบนี้ล่ะ พี่ยอมเรียนจบแค่ม หก เพื่อมาทำงานส่งนนท์เรียน เพราะอยากให้นนท์มีอนาคตที่ดีนะ พ่อกับแม่จะได้ภูมิใจ ถึงพี่จะไม่ใช่แม่ แต่พี่ก็เป็นพี่สาวที่รักและเป็นห่วงนนท์มากนะ นนท์หันมามองหน้าน้ำ เขาน้ำตาคลอเพราะรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในใจ ที่ครอบครัวตอนนี้ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว พี่น้ำ พ่อกับแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว ต่อให้ผมตั้งใจเรียนจนจบอ่ะ พ่อกับแม่ก็ไม่มารับรู้อะไรอีกแล้ว พี่รู้ไหมว่าทำไมผมถึงไม่อยากอยู่บ้านหลังนี้ รู้ไหมว่าทำไมผมต้องกลับบ้านดึกทุกวันอ่ะ เพราะผมทำใจไม่ได้ไงที่ต้องกลับมาบ้านแล้วก็เจอแต่ความว่างเปล่า ไม่มีพ่อแม่อีกแล้วอ่ะ แต่นนท์ยังมีพี่อยู่นะ พี่เป็นห่วงนนท์มากนะรู้ไหม ต่อให้พ่อแม่ไม่อยู่กับเราแล้ว นนท์ก็ควรตั้งใจเรียนต่อไปเพื่ออนาคตที่ดี พี่อยากให้นนท์ดูแลตัวเองได้ ทำอะไรด้วยตัวเองได้ พี่พูดแบบนี้จะทิ้งผมไปอีกคนใช่ไหม เห็นผมเป็นภาระมาตลอดเลยใช่ไหม งั้นพี่ก็ไม่ต้องมาดูแลผม ผมดูแลตัวเองได้ นนท์พูดจบก็เดินเข้าห้องนอนของตัวเองไปแล้วปิดประตูใส่หน้าพี่สาวเสียงดัง น้ำรู้สึกเสียใจที่น้องชายเข้าใจเธอผิด แม้เธอจะพยายามอธิบายแต่นนท์ก็ไม่ฟัง น้ำรู้สึกเป็นห่วงนนท์อย่างมาก เธอกังวลว่านนท์จะคบเพื่อนที่ไม่ดีและพากันเลือกเดินในเส้นทางที่ผิด น้ำหันไปมองรูปถ่ายของพ่อกับแม่ที่ติดอยู่บนฝาบ้าน เธอพูดคุยกับพ่อแม่ทั้งน้ำตา และขอให้พวกเขาคอยอยู่เคียงข้างเธอกับน้องชายต่อไปด้วย วันเวลาผ่านไป นนท์ทำตัวแย่ลงกว่าเดิมถึงขนาดไม่ยอมไปโรงเรียน ไม่ยอมไปสอบ จนสุดท้ายเขาเลือกที่จะลาออกจากโรงเรียน ทั้งที่อายุเพียง สิบเจ็ด ปี ไม่ว่าน้ำจะพยายามพูดคุยและบีบบังคับยังไง ก็ไม่สามารถทำให้นนท์กลับไปเรียนหนังสือได้ นนท์ พี่ขอร้องล่ะ เลิกคบเพื่อนพวกนั้นได้ไหม มันมีแต่จะพานนท์ไปทำเรื่องไม่ดีทั้งนั้นน่ะ ไอ้เรื่องไม่ดีที่พี่พูดถึงอ่ะ มันทำให้ผมมีความสุขไง ผมบอกพี่แล้วว่าผมดูแลตัวเองได้ ตอนนี้ผมหาเงินเองได้แล้ว เงินที่ได้จากการเล่นพนัน แอบขายเหล้าขายบุหรี่มันน่าภูมิใจมากเลยเหรอ ของพวกนี้มันไม่ได้ทำให้ใครรวยจริงหรอกนนท์ กลับไปเรียนหนังสือเหมือนเดิมเถอะนะ ยังไม่สายที่จะเรียนต่อ พี่ยังพอมีเงินส่งนนท์เรียนได้อยู่ แล้วพี่ทำไมไม่ไปเรียนเองล่ะ พี่เลิกบังคับผมสักทีได้ไหม พี่เป็นแค่พี่สาวอย่ามาทำตัวเป็นแม่ผม นนท์พูดจบก็เดินเข้าห้องไปทันที ทิ้งให้พี่สาวนั่งกลุ้มใจอยู่คนเดียว แต่แล้ววันหนึ่ง นนท์ถูกเพื่อนหลอกให้เล่นการพนันจนหมดตัว และถูกโกงเงินค่าขายเหล้าขายบุหรี่ พอนนท์รู้ตัวว่าถูกหลอก เขาก็ไม่พอใจจนมีปากเสียงและทะเลาะกัน ทำร้ายร่างกายกัน จนนนท์ได้รับบาดเจ็บหนัก ส่วนน้ำที่เดินออกมาตามหานนท์ก็ไม่เห็นเข้าพอดี จึงรีบมาช่วยนนท์เอาไว้ พร้อมกับขอร้องคนกลุ่มนั้นว่าอย่าทำร้ายร่างกายน้องชายเลย แต่พวกเขาก็ยังไม่หยุด และลั่นไกจะยิงนนท์ แต่น้ำเอาตัวมาขวางเอาไว้จนเธอถูกยิงได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นคนกลุ่มนั้นก็พากันหนีไป นนท์ตกใจที่เห็นพี่สาวถูกยิง เขาร้องไห้และตะโกนขอให้ชาวบ้านแถวนั้นช่วยพาไปส่งที่โรงพยาบาล น้ำถูกส่งตัวเข้าห้องผ่าตัด หมอบอกกับนนท์ว่า พี่สาวของเขาถูกยิงโดนจุดสำคัญ ทำให้เธออาจเดินไม่ได้ แต่ถ้าอนาคตได้ทำกายภาพและรักษาตัวต่อเนื่องก็อาจจะทำให้เธอกลับมาเดินได้อีกครั้ง นนท์ได้ยินหมอบอกแบบนั้นก็ทรุดลงกับพื้น เขารู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้พี่สาวต้องเป็นแบบนี้ นนท์ย้อนนึกถึงอดีตที่น้ำเคยดูแลเขาอย่างดีมาตลอดตั้งแต่เด็กจนโต แม้นนท์จะดื้อขนาดไหน แต่พี่สาวก็ไม่เคยดุด่าทุบตี และเวลาที่นนท์ไม่สบายหรือเจ็บตัว พี่สาวก็จะคอยดูแลนนท์อย่างใกล้ชิด มดไม่ให้ไต่ไรไม่ให้ตอม และคำพูดที่น้ำมักจะพูดกับนนท์อยู่เสมอ แต่เขาไม่เคยใส่ใจเลยนั่นก็คือ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พี่คนนี้จะไม่มีวันทิ้งน้องให้อยู่โดดเดี่ยว ทำเอานนท์ถึงกับปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อาย และพูดขอโทษพี่สาวซ้ำๆ จนหมอและพยาบาลต้องพาเขาไปตรวจดูอาการและให้นอนพักผ่อน หลังจากการผ่าตัดผ่านพ้นไป น้ำก็พ้นขีดอันตราย และมีนนท์คอยดูแลเธออย่างใกล้ชิด นนท์ก้มกราบพี่สาวพร้อมกับขอโทษเธอซ้ำๆ ที่ทำให้เรื่องทุกอย่างเป็นแบบนี้ น้ำจับมือน้องชายเอาไว้แน่น และยิ้มให้เขาอย่างอ่อนโยน เธอให้อภัยน้องชายและขอให้เขาเริ่มต้นชีวิตใหม่ นนท์ ชีวิตคนเราเริ่มต้นใหม่ได้เสมอ อะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วก็ปล่อยมันผ่านไปนะ พี่ดีใจที่นนท์คิดได้ในวันนี้ พี่น้ำ ผมขอโทษ ผมสัญญาว่าจะไม่ทำให้พี่ต้องเจ็บตัวเพราะผมอีก ที่ผ่านมาพี่ดูแลผมมาตลอด จากนี้ให้ผมดูแลพี่นะ พี่จะต้องกลับมาเดินให้ได้อีกครั้ง ผมสัญญาว่าจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ จะตั้งใจทำงานหาเงินแล้วก็จะกลับไปเรียนหนังสือให้จบ ผมจะทำให้พี่ภูมิใจในตัวผมให้ได้ นนท์ พี่ภูมิใจในตัวนนท์มาตลอดตั้งแต่นนท์เกิดมาเป็นน้องชายของพี่แล้วนะ คำพูดของน้ำทำเอานนท์กลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่ เขาเข้ามากอดพี่สาวเอาไว้แน่น น้ำเองก็น้ำตาไหลออกมาเช่นกัน เธอดีใจที่ในที่สุด น้องชายก็ได้เข้าใจความรักและความห่วงใยที่เธอมีให้มาตลอดสักที หลังจากเหตุการณ์ในวันนั้น นนท์ก็เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนที่ดีขึ้น เขากลับไปเรียนหนังสือชั้นม ห้า ขายของช่วงวันหยุด และคอยดูแลพี่สาว แม้จะเหนื่อยมากแค่ไหน แต่นนท์ก็อดทน และหวังที่จะให้น้ำกลับมาเดินได้อีกครั้ง ส่วนน้ำก็พยายามช่วยเหลือตัวเอง เธอทำกายภาพด้วยตัวเอง ฝึกเดิน และยังทำอาหารขายหาเงินเลี้ยงครอบครัวอีกทาง สองพี่น้องคอยดูแลกันและกันมาตลอด จนถึงวันที่นนท์เรียนจบ น้ำตัดสินใจทำในสิ่งที่เธออยากทำมาตลอด เธอลุกขึ้นเดินโดยมีไม้เท้าช่วยพยุง และอีกมือหนึ่งถือตุ๊กตาที่เธอถักเอง เอามาให้น้องชายในวันเรียนจบ นนท์ดีใจที่เห็นพี่สาวอดทนต่อสู้ จนสามารถกลับมาเดินได้แม้จะไม่คล่องตัวเหมือนเมื่อก่อน เขาก้มลงกราบพี่สาวและรับตุ๊กตาจากเธอด้วยความยินดี พี่น้ำ ขอบคุณที่เชื่อในตัวผมมาตลอดนะ ขอบคุณที่ทำให้ผมมีทุกวันนี้ จากนี้ไปพี่ไม่ต้องเหนื่อยดูแลผมอีกแล้วนะ ผมจะดูแลพี่เอง ผมรักพี่นะ ขอบใจนะนนท์ พี่ก็รักนนท์มากนะ พี่ดีใจที่เราสองคนเข้าใจกันสักที พี่อยากให้นนท์รู้นะว่าพี่ภูมิใจในตัวน้องชายของพี่คนนี้ที่สุดเลย น้ำมองหน้าน้องชายและยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ทั้งสองพี่น้องเข้าใจกัน และกอดกันอย่างมีความสุข จบบริบูรณ์